นี่คือหน้าศาลยายไตด้านหน้า วันนี้มีพายุเข้าเนาะฝนก็ตกตลอดทั้งวันเลยคุณผู้ชม แล้วน้ำท่วมศาล เราเดินเข้ามาก็ลำบากก็ไม่เป็นไร ตายายบอกว่าเออลูกหลานเอ้ยเดี๋ยวยายจะให้ถูกนั่นแหละ จะได้ช่วยกันสร้างศาลหลังใหม่ให้เสร็จ สาธุเด้อตายายโอ้ยายอย่างเดียวท่านผู้ช่วยบอกว่าไม่มีตาเนาะยายตายนะคะวันนี้ลูกหลานมาทำ แม่ครูแอ๋วจะมาแก้บนทราบมาอย่างนั้นนะคะ ไกลนะคะนั่นก็คือต้นตะเคียนต้นยางนา ฝั่งนู้นจะเป็นยางนาแฝด แล้วน้องๆกำลังมากางเต็นท์ เนี่ยกางเต็นท์ตากฝนเลย เรียกว่าสู้กันเต็มที่ ดูความลำบาก
ถือว่าอ้อนวอนนะ แต่อ้อนวอนนิดนึงนะ
ว่าท้าวคำผงเป็นคนลาวนะ ที่เนี่ยเป็นคนลาวท้าวคำผง
เท้า เท้าคำหง
ใช่กับเจ้าย่าทองใบ
อ๋อ
ย่าตะเคียนท่านท่านมีนามว่าย่าทองใบ ท่านบอกว่าท่านชื่อทองใบ เจ้าทองใบกับกับท้าวคำผง
เจ้าทองใบกับอ่าปู่คำหง
ใช่ท่านเป็น
คำคำหง
กษัตริย์ลาวหรือเปล่าไม่รู้เนาะหรือว่าเป็นผู้ เขาเรียกอะไรอ่ะ
โอ้โห
น่ะเห็นไหมพอพูดถึงพอพูดถึง
โอ้โหแรงมาก
แรงแรงแรงลมแรง
พอพูดถึงเห็นไหมเห็นไหม
ลมแรงมากเลย
มากเลยนะคะคุณผู้ชมลมแรงมาก
มาแล้ว เห็นไหม
ลมกันโชกเลยนะคะ
ท่านมาบอกเมื่อกี้นี้
ลมแรงมาก
ท่ามกลางสายฝนธูปไม่ดับด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดู ธูปไม่ดับนะคะธูปไม่ดับ
เดี๋ยวใกล้จะดับแล้วเนี่ย
ใกล้จะได้แล้วเลข
ย่าคำไต
ยาคำไต
ใช่ท่านพี่สาวท่านมีนามว่าเจ้าคำไตท่านก็เป็นเจ้าเจ้าเหมือนกันนะ
เจ้าคำไต
เป็นเจ้า
อืม
แต่ที่นี่ชื่อคำใบเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าไม่รู้
เจ้าคำใบ
คำใบกับคำไต ไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือเป็นน้อง แล้วก็ปู่ อ่าคำหง
คำผงคำผง
คำผง
คำผง คำใบคำ
ต้องไปกดดูแล้วต้องไปกดดูประวัติแล้วเนาะ
ประวัติน่าจะมีนะคะ
ค่ะเดี๋ยวไม่พูดเราไปกดดูประวัติ ว่ามีประวัติแบบนี้จริงๆก็
อ่ะ
โอ้โห
เราน่าจะ ได้ตัวเลขพึงพอใจแล้ว
เรียกเรียก เรียกเอ่อท่านเสมา
เมื่อกี้ได้หรือยัง
เต็ม
ถ้าที่มันเสร็จ เอาเฉพาะที่ไม่ เอาเฉพาะเฉพาะที่ไม่ของนี้ออกมา แล้วเหลือที่ที่เหลือ
แม่ครูดึงเสร็จเลยครับ
อ่ะ
แม่ครูดึงเสร็จเลย แล้วก็เอาธูปที่เหลือมา มา นับกันครับ เดี๋ยวพี่ติ๋มจะมานับนับตรงนี้เหรอแม่ นับข้างในไหม
นับตรงนี้แล้วลูกอ่ะนับต่อหน้าท่านเลยแหละอ่ะ
เอากลางกลางร่มให้หน่อยกลางร่มให้หน่อย
สอง สาม
ไปเตยมานี่
หก
เปียกคุณไหม
เก้า อะไรไหลอยู่
เอา มา อะไรนะ
ให้ทางลงเลย
ไหนไฟ
มาพูดไป
เออประวัติถือไฟไปไฟเลยมอด
อันนี้ไม่มีลมเลี้ยง
โทรศัพท์ไม่เป็นไรใช่ไหม
มา มาตรงนี้คุณมาเรียกไป
เออมันเปียกหมดแล้ว
มันเปียกหมดแล้วอ่ะคุณ
โอ้เปียกหมดแล้วท่านผู้ชม ครับ สงสัยไม่ได้ยินเสียงมันเลย
ใช่ เจ็ดสิบสี่ค่ะ
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ อุ้ยเจ็ด
นับการทูบได้เจ็ดสี่นะคะ
เจ็ดสิบสี่ดอก
ที่ไม่ไหม้สิบสองดอก
ที่ไม่ไหม้สิบสอง
ไม่ไม่สิบสอง
ใช่แต่ที่ไหม้เนี่ยเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่ที่ไม่ไหม้สิบสองนะครับ
ไม่เจ็ดสิบสี่ไม่ไม่สิบสองนะคะ
อ่ะ ตอนนี้เปียกกันมากแล้ว
สอง
เปียกกันมากแล้วเข้าในกัน
เจ็ดสิบสี่
เจ็ด
หมด
กับสิบสอง
สี่หนึ่งสองนะคะ
เจ็ดสี่หนึ่งสอง
ที่ไหม้แล้วเจ็ดสิบสี่ดอกนะคะที่ไม่ไหม้สองดอกนะคะ ของลูกก่อนนะคะแปดหก
ครับ
โอ้นี่หกแปดแปดหก
ครับ นะ
แปดหกเจ็ดสองแปดหกเจ็ดสองค่ะ
แปดหกเจ็ดสองแม่ครูบอกนะคะแปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ดสองแปด
ค่ะ
สอง
มันเข้า
เราเข้าช่องน้อง แม่ยังไม่ได้ลาเลย
อุ้ยโทษค่ะ
ได้
นี่คือลานะคะแม่ครูทำแม่ครูลาแม่ตะเคียน
เดี๋ยวเราไป
โอ้ลมแรงมากอ่ะ
ท่านลองหันหน้าไปดูแต่ไม่ต้องปิดไฟท่านลองหันหน้าไปดูท่านเห็นผู้หญิงยืนหน้าขาวใส่ชุดสีแดงไหม
ใช่ใช่ ใช่
ได้ ใช่เหรอคะแม่ครูเห็นนะคะผู้หญิงใส่ชุดสี
แม่
จ้า
แดงยืนอยู่ข้างหน้าพวกเรา
เมื่อกี้ได้เลขอะไร
เจ็ดสี่ลูกเจ็ดสี่
เลขอะไรนะ
เจ็ดสี่กับอะไรคะ
เจ็ดสี่แปดหก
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 เจ็ดสี่กับแปดหก
เพราะว่าอะไรสิบสองดอกมันไม่ไหม้
สิบสองดอกเป็นไหม
ใช่แต่ไหม้เจ็ดสิบสี่แค่ก็เรามารวมกันเป็นแปดหกฟังนะลูกเจ็ดสี่แปดหกสี่เลขหนึ่งสอง
สิบสองดอกไม่ไหม้เจ็ดสี่แปดหก
หนึ่งสอง
เพราะว่ามันไม่ไหม้สิบสองดอกเนาะถ้าเรามารวมกันเป็น
เอาพิมพ์กันเข้ามาเลยพิมพ์กันเข้ามาเลย
แต่ที่ฟันธงก็คือเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่แปดหก
แปดหกหนึ่งสอง
สองตัว
เจ็ดสี่แปดหกหนึ่งสอง เดี๋ยวเราไปแก้บนที่ศาลในไทยกันต่อครับกล้องสั่นมากเลยนะครับกล้องสั่นมาก
ไหนไหนไหน ไหนไหน
คุณผู้ชมดูความทรหดนะคะตอนนี้เราลุยน้ำกันไปเลยไปที่ศาลยายไตต่อนะคะเมื่อกี้ก็ได้ตัวเลขกันไปแล้ว